วันนี้นะครับมีหลาย map อัปเดตนะฮะ แต่ว่า map แรกที่จะเจอกันนั่นคือกลางทะเลทรายนะครับ เกมนี้ก็อัปเดต มาเพื่อนช่วยประกอบรถกันก่อน เร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมา ปิดประตูด้วย ประตู ปิดประตูด้วยสิ ต้องปิดให้ ที่เห็นที่ชื่อเกมเนี่ยคือ Storm นะฮะ มีพายุ พายุยังไม่พออีกเหรอ พายุทะเลทราย พายุทอร์นาโด โดนมาหมดแล้ว มีพายุอะไรอีก จะไปได้ไกลแค่ไหนวันนี้ มีพวกหมู่บ้านอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ มืดแล้ว โอ้โห อันนี้หรือเปล่าพายุ โอ้โห <laughs> พายุ ฝนตกด้วยอะ ฝนตกด้วย แต่รถสวยใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อน อืม ไม่ต้องตกใจนะนาย <laughs> นายก็นั่งนิ่งเลย เปิดไฟ อ๋อ อันนี้เปิดปิดไฟ โอเค จะเจออะไรข้างทางบ้าง วันนี้ โอ้โห โอ้โห หนึ่งพันเมตรแล้ว รถไม่ค่อยไปแล้ว เป็นอะไร อ๋อ ไฟติด โอเค ปิดไฟก่อน โอเคฮะ ผ่านพายุมาแล้วครับ สบายมาก ข้างหน้ามีบ้าน เฮ้ย รถรถรถ ถนนมันลื่น ถนนมันลื่น <laughs> อ่า รถไม่ค่อยไปละ อะไรหมด อะไรหมด แวะบ้านก่อนดีไหมเพื่อน หนึ่งพันห้าร้อยเมตร แวะหน่อยก็ดีนะ รถไม่ค่อยไปละ ดูสิ มีน้ำไหมในนี้ เพื่อนดึงเบรกมือด้วยเพื่อน เบรกมือเนี่ย เดี๋ยวรถไหล อืม ปืนอยู่ไหน ปืน ปืน อ่ะ ปืนอยู่นี่ โอเค อือฮึ ดูซิในบ้านมีน้ำไหม ทำหน้าที่หน่อยสิเพื่อน อือฮึ โอ้ โอ้ <laughs> รู้ว่ามีแต่ไม่รู้จะมาตอนนี้ อยู่นี่ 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 อืม เรียบร้อย เคลียร์ หมดยัง หมดแล้ว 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 เอาน้ำไปเติมเพื่อนน้ำ น้ำ อืม ทีนี้มาดูข้างหน้าว่ามันมีอะไรผิดปกติ หม้อน้ำ หม้อน้ำยังมีอยู่ แล้วก็มีน้ำมันเครื่องก็มีอยู่นะ อะไรหมดอ่ะ น้ำมันเหรอ ใครเอาน้ำมันเครื่องไปเติมในน้ำมันรถเนี่ย ศูนย์จุดแปด ลิตร ถึงว่าทำไมสตาร์ทไม่ติด ไม่อยากเดินเท้าแล้ว คงต้องเริ่มใหม่ อย่างนั้นอย่างนี้ดีกว่าเพื่อน มา มาเริ่มใหม่ ผมซื้ออันนี้มา เป็นรถ truck นะครับ เป็นรถกระบะ ราคา แปดร้อย Robux มันจะแรงขึ้นไหม รถกระบะไฟของเรา กระบะแต่งซิ่งฮะ ลุยกลางทะเลทราย มา supply มาก่อน supply น้ำมันเติมไปเลยทีเดียว น้ำมันมาฮะ ซื้ออาวุธได้ตอนนี้ดีมาก สี่สิบแปด ลิตรนะครับ โอเค สี่สิบแปด ลิตร สีดำเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร อ๋อ มันคือ oil โอเค น้ำมันเครื่องข้างหน้า ส่วนสีส้มคือดีเซล เอ๊ะ หรือว่ากระบะต้องใช้ดีเซล กระบะต้องใช้ดีเซลหรือเปล่า <laughs> เติมไปหมดแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ปลอบใจตัวเองก่อนว่าไม่เป็นไร เอาขาดอะไรอีกบ้าง มีอะไรต้องเอาไปอีก วอกกี้ทอกกี้ อ่ะ ปืนแปะไว้ แล้วก็ปิดประตู เอาละฮะ มาลุ้นกันว่ารถขับได้ไหม ที่เติมไปใช้ได้หรือเปล่า หมดแล้วนะ เรียบร้อย เตรียมตัว เป็นสีรุ้งด้วยเหรอ อืม สตาร์ท ติดครับ <laughs> ลุยกันเลย เย้ เอาละ โอ้ control ยากแฮะ ลืมอะไรไหมเนี่ย ไม่ลืมแล้วนะ ข้างหน้าจะเจอพายุใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ดู speed นะฮะ ดู speed ครับ พายุเหมือนเดิม ประมาณ สามสี่ร้อย เมตร จะมีพายุ ฝนตก เปิดไฟหน่อยสิ อือฮึ โอ้โห อีกแล้ว อีกแล้ว เฮ้ย รถมันลื่นฮะ ฝนตกถนนมันลื่น มัน control ไม่อยู่ <laughs> โอ้โห ผ่ามาใกล้มาก เฮ้ย มันลื่นมากเลย โอ้โห กลางถนน <laughs> โอเค บนพื้นนี่ก็ได้ ไม่ต้องบนถนน ถนนลื่น บนพื้นทรายก็ได้ อืม แรงมาก โอ้ จนได้ อ่ะ บ้านหลังแรก ดูซิมีอะไรไหม อ๋อ มีน้ำมัน ปั๊มน้ำมันฮะ สวัสดีครับพี่ๆ อ่ะ ดับเครื่องก่อน จอด เปิดประตู หยิบปืนมา อืม ขออนุญาตสำรวจหน่อยนะครับ พี่ๆ ไม่ทะลุอีกแล้ว ต้องเปิดก่อน ซอมบี้ ซอมบี้ มีอะไรไหมข้างใน มีลัง แกะไม่ได้ มีโอ้ มีดีเซลอีกแล้วอ่ะ อ่ะ น้ำมันไม่ต้องเติมนะฮะ เรามีอยู่ เยอะเลย ไปลุยต่อ จะ สองพัน เมตรแล้ว ตรงนี้จะมีของไหม แวะเลย แวะเลย เฮ้ย ควันขึ้นอีกแล้วอ่ะ โอ้ ควันขึ้นบ่อยมากเลย รถเสียอย่างบ่อย อย่างนี้ได้ไหม ไม่โดน ลำบากเหลือเกิน อืม โอ้ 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 ปืนก็ถือยากยาก เออ โอ้ย ปืน อืม มีอีกไหม หลังร้าน หมดแล้วนะ โอเคครับ ขอน้ำเปล่าหน่อย น้ำเปล่า ไม่มีเลย อ่า งั้นกินก่อน ช็อกโกแลต โอ้น้ำเปล่ามันใช้เยอะมากเลยอ่ะ มันจะหมดแล้วเนี่ย เหลือแค่หนึ่งลิตร สองลิตร ขับไม่ถึงพันเมตร น้ำหมดอีกแล้ว มันเปลืองน้ำมากๆ โอ้ ฝาผมก็ปิดแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันกลางทะเลทรายใช่ไหม เอาละฮะ ถ้าไม่มีน้ำคือ เป็นเรื่องอีกรอบแน่นอน ต้องสั่ง supply อีก จริงๆเดินเท้าง่ายกว่านะ อาจจะนานหน่อย ครั้งที่แล้วเดินไป หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตรนะครับ อันนั้นสองชั่วโมงนะ โหมีเดินหลบด้วย มีไหมน้ำ ไม่มีอ่ะ อาคารใหม่ๆยังไม่เจอนะ คืออัปเดตมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรามาดูในเกมว่ามีอะไรบ้าง ไม่งั้นต้องมาดู Discord นี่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 จอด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  โอ้โห เครื่องดับ เอาอีกแล้ว มีไหม มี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  อือฮึมีกี่คน น้ำมีครับ แต่ว่าพายุกำลังมา <laughs> ชีวิตลำบากเหลือเกิน เคลียร์ก่อน เคลียร์พื้นที่ก่อน โอเค กระป๋องน้ำ โอ้ย ฟ้าผ่า น้ำมา น้ำ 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 เอ๊ะ มันเติมได้เปล่า เติมได้ไหม เดี๋ยวนะ ซอมบี้ขอโทษนะ มันเติมได้ไหมเนี่ย เปิด ไม่ได้ฮะ ถังอันนี้คือถังอะไร ถังเติมน้ำไหม ไม่ใช่ โอเค มีสอง มีสองแกลลอน อือฮึ มันน่าจะรองน้ำฝนได้นะ มีสองแกลลอน แล้วก็มีของกินเล็กน้อย อ่า มีออยล์ด้วย โอเค อันนี้เอาไปด้วย อันนี้เอาไปด้วย ไว้หลังรถ โอเคครับ แอปเปิลมา กินหน่อย แล้วก็ดีเซล หมดแล้ว แป๊บเดียว ฝน โอ้ย แสง แดด จ้ามาก สตาร์ท อืม เดี๋ยวก็หมดอีก ข้างหน้ามีอีกฮะ อีกหลังหนึ่ง ดูหน่อย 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 วู้โอเค ไปได้ไกลหน่อย ขับจอด ขับจอดอยู่อย่างเงี้ย ทั้งวัน ไอ้บ้านหลังนี้ สองชั้น โอเค จอดหน่อย จอดหน่อย จอด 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 โอ้ รถมันซิ่งมาก รถซิ่งจริง พายุอีกแล้ว อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 แป๊บนึง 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 เข้าบ้านก่อน โอ้โห โอ้ย พายุแรง มีอีกไหมข้างใน มีไหม โอเคไม่มีแล้ว โอเคครับ ผมว่าเติมอันนี้ก่อนดีกว่า เติมน้ำก่อน มันน่าจะลดลงไปเยอะแล้ว ใช่ไหม นี่ไงเกินครึ่งเลยอ่ะ โอ้หมดเร็วมากๆอาจจะต้องขับเร็วๆไหม เพราะว่าน้ำมันลดไปเรื่อยๆไม่เกี่ยวกับว่าขับช้าขับเร็ว ต้องแบบใช้ให้คุ้มอ่ะ แล้วค่อยเติมทีเดียวโอ้ขวามือไม่แวะแล้วกันฮะไปต่อฮะ สี่พัน เมตร โอ้ ห้าพัน เมตรสะพานครั้งที่แล้วจำผิด อันแรกมันข้ามปกติอันที่สองต้องเร่งเครื่อง ที่หน้าปัดมันไม่ลดนะ น้ำ ช้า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  ช้าช้า เฮ้ยรถติดติดอะไรอะ น้ำหมดอีกแล้วครับอะไรเนี่ย จอดปุ๊บหมดปั๊บ รถมันติดโอ้ยพื้นมันอันนี้ไง พื้นเป็นเหลี่ยม รถมันโหลดต่ำแล้วพื้นมันเป็นเหลี่ยมมันไปไม่ได้ ตกล่องครับ โอเค โอ้ วนก่อนวนก่อนวนก่อน ขึ้นสะพานตอนกลางคืน อันตรายมาก เพิ่งเติมหม้อน้ำไปนะอย่าเพิ่งหมดนะขวาไว้ขวาไว้อันนี้ ขวาครับโอเคแล้วก็อันนี้ เล็งให้ตรงก่อนเล็งให้ตรงก่อนแป๊บนึง โอเคไปได้ไปได้ซ้ายซ้าย อือฮึ อันนี้ขึ้นดีๆขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆขึ้นดีๆ อ่าฮะแล้วก็ลง เหนื่อย อือฮึ อือฮึ ชีวิต <laughs> เดินง่ายกว่าเยอะ เฮ้ยติดอะไรอีกอะ ตรงไหนอีก ล้อนี้เหรอ เฮ้ยรถรถอย่ารถอย่าเพิ่งไปรถ รถ จอดก่อนจอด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  มันช่างทรมานเหลือเกิน อย่าไปไกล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  เบรกมือ ให้พายุไปก่อนให้พายุโอเคพายุไปแล้ว เราสตาร์ทรถ เบรกมือลง อ่าอันนี้ต้องซิ่งฮะ อันนี้ต้องซิ่งเพราะว่ามันต้องพุ่งตัวไปด้านนู้น เย้ ไม่นะ ผมอุตส่าห์เอารถข้ามมาได้ <laughs> ทำไมทุกอย่างต้องเป็นอย่างนี้ด้วยออกยังไงล่ะเนี่ย รถมาคว่ำกลางทะเลทราย อีกแล้ว ครั้งก่อนคว่ำบนสะพาน คราวนี้ข้ามมาได้ก็ยังคว่ำอีก เหนื่อยเหลือเกิน ชีวิตกลางทะเลทราย ทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้ เนี่ย เห็นไหมฮะ มันต้องกระโดด มันต้องเร่งเครื่องมาไกลๆเลยอะ พอมันลงปุ๊บมันก็ควบคุมยากแล้วอะ มันคว่ำเอง เอ๊ะด้านนู้นคืออะไร มีด้านนู้นด้วยแฮะ ยาวไปด้านนู้นสองด้านเลย อืม ไม่น่าจะมีอะไรฮะ มันก็เป็นพื้นไปเรื่อยๆครับ มันน่าจะมีรถนะ รถเอาไว้ขายก็ได้ สปอนรถใหม่เนี่ย มันน่าจะมีนะ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ <laughs> ต้องไปเริ่มใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ